สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาสเปนง่ายๆสไตล์ละอองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนประโยคเงื่อนไขในภาษาสเปนกันนะคะ หรือในภาษาสเปนเรียกว่า las oraciones condicionales ประโยคเงื่อนไขเป็นประโยคยังไงนะคะ ก็คือประโยคที่มีส่วนที่เป็นเงื่อนไขแล้วก็ส่วนที่เป็นผลลัพธ์นะคะ อย่างเช่น ถ้าฉันมีเงิน ฉันจะไปเที่ยวสเปน เงื่อนไขก็คือถ้าฉันมีเงิน แล้วก็ผลลัพธ์ก็คือฉันจะไปเที่ยวสเปน และประโยคเงื่อนไขในภาษาสเปนก็มีกันอยู่ 3 ชนิดนะคะ ก็คือ 1. ประโยคเงื่อนไขที่เป็นจริงหรือสามารถเป็นไปได้ 2. ประโยคเงื่อนไขที่เกิดขึ้นได้ยาก หรือเป็นเหตุการณ์ที่สมมุติขึ้น 3. ประโยคเงื่อนไขที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้หรือไม่เป็นจริง เรามาดูประโยคเงื่อนไขชนิดแรกนะคะ ก็คือประโยคเงื่อนไขที่เป็นจริง หรือสามารถเป็นไปได้ ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันหรืออนาคตอันใกล้ กิจวัตรประจำวันหรือสิ่งที่เป็นสัจธรรมนะคะ ประโยคนี้นะคะ ประโยคเงื่อนไขก็จะเริ่มต้นด้วยคำว่า si และตามด้วย presente de indicativo ส่วนผลลัพธ์นะคะก็จะใช้ futuro simple หรือใช้ presente de indicativo กับผลลัพธ์ที่ว่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน หรือใช้กับ imperativo ก็ได้เพื่อแสดงคำสั่งหรือการขอร้อง มาดูตัวอย่างกันนะคะ Si tengo dinero, iré de vacaciones. ถ้าฉันมีเงิน ฉันจะไปพักร้อน Si llueve y hace sol, sale el arco iris. ถ้าฝนตกแล้วก็แดดออก เราก็จะเห็นรุ้ง อันนี้ก็จะใช้ presente นะคะ เพราะว่ามันเป็นจริง มันเป็นสัจธรรมนะคะ ถ้าฝนตกแล้วแดดออก แดดส่องอย่างเงี้ย เราก็จะสามารถเห็นรุ้งได้ Si quieres aprobar el examen, estudia más. ถ้าเธออยากจะสอบผ่านนะ เธอต้องอ่านหนังสือให้มากกว่านี้ อันนี้ก็เป็นประโยคคำสั่งนะคะ ใช้ imperativo ถ้าจะใช้ presente ก็ได้ ก็จะได้ว่า Si quieres aprobar el examen, tienes que estudiar más. ถ้าเธออยากจะสอบผ่าน เธอต้องอ่านหนังสือให้มากกว่านี้ มาดูประโยคเงื่อนไขชนิดที่ 2 กันนะคะ ก็เป็นประโยคที่ผู้พูดคิดว่ามันยากที่จะเกิดขึ้น หรือใช้กับเหตุการณ์ที่ผู้พูดอยากจะสมมุตินะคะ ประโยคนี้ส่วนที่เป็นเงื่อนไขก็จะใช้ pretérito imperfecto de subjuntivo นะคะ ส่วนที่เป็นผลลัพธ์ก็จะใช้ condicional simple ประโยคเงื่อนไขชนิดนี้นะคะ ก็จะใช้กับปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ Si Alicia me dejara el coche, te llevaría a casa. ถ้าอลิเซียนะให้ฉันยืมรถนะ ฉันก็จะพาเธอไปส่งบ้าน ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์สมมุตินะคะ ถ้าสมมุติว่าอลิเซียฉันยืมรถนะ เดี๋ยวฉันจะเอารถคันนี้พาเธอไปส่งที่บ้าน Si yo pudiera, dormiría todo el día. ถ้าสามารถหรือถ้าฉันทำได้นะ ฉันจะนอนทั้งวันเลย ซึ่งตอนที่เขาพูดนะคะ เขาก็คงคิดว่าเขาทำไม่ได้หรอกนอนทั้งวัน ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีงานเยอะหรือว่ายุ่งอะไรก็ได้นะคะ มาดูประโยคเงื่อนไขชนิดที่ 3 นะคะ ก็คือประโยคที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลย หรือไม่สามารถเป็นจริง เพราะประโยคชนิดนี้นะคะ เป็นประโยคเงื่อนไขที่ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตแล้วนะคะ ซึ่งปัจจุบันเราก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้ว ดังนั้นนะคะ ในส่วนของเงื่อนไขนะคะ เราก็จะใช้ pretérito pluscuamperfecto de subjuntivo แล้วก็ผลลัพธ์เราก็จะใช้ condicional compuesto อย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะคะ Si hubieras estudiado más, habrías aprobado el examen. Si hubieras estudiado más, habrías aprobado el examen. ถ้าเธออ่านหนังสือมากกว่านี้ เธอก็สอบผ่านแล้วล่ะ ซึ่งในปัจจุบันขณะที่พูดนะคะ เขาก็สอบตกไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นเหตุการณ์ในอดีตนะคะ ที่กลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วนะคะ เราก็จะใช้ประโยคเงื่อนไขชนิดนี้ หรือ Si me hubieras avisado ayer, habría ido a buscarte. ถ้าเธอบอกฉันเมื่อวาน ฉันก็จะไปรับเธอ สรุปนะคะทุกคน ประโยคเงื่อนไขชนิดที่ 1 คือประโยคเงื่อนไขที่เป็นจริง หรือสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ประโยคเงื่อนไขชนิดที่ 2 เป็นประโยคเงื่อนไขที่เกิดขึ้นได้ยาก หรือเหตุการณ์สมมุตินะคะ ในปัจจุบันและอนาคต ส่วนชนิดที่ 3 คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตแล้วเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ โปรดอย่าลืมกดปักตะไคร้ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ